ชายคนนี้ชนะการเลือกตั้ง แต่เขากลับเลือกที่จะเป็นฝ่ายค้าน เพราะเขาอยากตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดแปลกนี้ ก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ในเวลานั้นสุนทรยังไม่สนใจการเมือง เพราะเขาเป็น ซี อี โอ ของบริษัทระดับโลก ซึ่งเขาก็มีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเฉพาะในเรื่องความเก่ง ความฉลาด และความน่ากลัว เพราะทุกการตัดสินใจเข้าซื้อกิจการของเขา มักจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ไม่แพ้การเข้าซื้อทวิตเตอร์ของอีลอน มัสก์ เขาเลยได้รับฉายาว่าปีศาจแห่งวงการธุรกิจ ซึ่งเมื่อมีข่าวว่าสุนทรจะเดินทางมาอินเดีย บรรดาบริษัทใหญ่ก็กลัวจะตกเป็นเป้าหมาย หลายบริษัทถึงกับหยุดทำงานทุกอย่าง เพื่อเตรียมตัวรับมือการมาถึงของสุนทร แต่เมื่อนักข่าวถามว่ามาที่นี่ทำไม สุนทรกลับตอบว่าเขามาเลือกตั้ง ซึ่งคำตอบนั้นก็ทำให้บริษัทใหญ่โล่งอก แต่มันก็ทำให้หลายคนประหลาดใจ กับการที่ ซี อี โอ ระดับโลกอย่างสุนทร ยอมสละเวลาเดินทางมาเลือกตั้ง แต่แล้วความตั้งใจของเขาก็ไม่สำเร็จ เพราะมีคนสวมสิทธิ์เลือกตั้งแทนเขาไปแล้ว ซึ่งการสวมสิทธิ์ก็เป็นหนึ่งในกลโกงยอดนิยม ที่ถูกใช้อย่างแพร่หลายจนผู้คนมองเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อเรื่องปกตินี้มาเกิดกับสุนทร มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ที่สื่อและผู้คนมากมายให้ความสนใจ ซึ่งเจ้าหน้าที่กกต.ก็คิดว่าสุนทรคงจะปล่อยผ่านเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ไป แต่นั่นก็เป็นความคิดที่ผิดมหันต์ เพราะสุนทรโกรธมากๆที่ถูกสวมสิทธิ์ โดยหลังจากนั้นเขาก็ได้สั่งให้ทีมทนายประจำตัว ยื่นคำร้องให้ระงับการนับคะแนนไว้ก่อน จนกว่าเขาจะได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองอย่างถูกต้อง ซึ่งสื่อและนักกฎหมายหลายๆคน ก็ให้ความสนใจคดีสุดแปลกนี้เป็นพิเศษ ส่วนคนในวงการธุรกิจก็อยากจะรู้ว่าระบบราชการอินเดียจะรับมือปีศาจร้ายอย่างสุนทรได้หรือเปล่า เช้าวันต่อมา เมื่อสุนทรเดินทางมาถึงศาล เขาก็ได้รู้ว่ามีการนับคะแนนไปบางส่วนแล้ว เขาเลยเปลี่ยนคำร้องมาเป็นการให้กกต.ไม่รับรองผล จนกว่าคะแนนของเขาจะถูกนับรวมเข้าไปด้วย แต่เนื่องจากในตอนนี้ คะแนนของผู้สมัครคนหนึ่งทิ้งห่างไปไกลแล้ว ประธานกกต.เลยแย้งว่าคะแนนเดียวของสุนทรไม่น่าจะเปลี่ยนผลการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ แต่สุนทรก็โต้แย้งด้วยข้อกฎหมาย และข้อมูลที่เตรียมตัวมาทั้งคืน โดยเขาได้ยกตัวอย่างการเลือกตั้งในอดีต ที่ชี้วัดแพ้ชนะกันเพียงคะแนนเดียว ซึ่งสุนทรก็แนะนำให้ผู้พิพากษาเคารพคะแนนเสียงของเขาแม้จะเป็นแค่คะแนนเสียงเดียว เพื่อแสดงให้ผู้คนได้เห็นว่าศาลตัดสินตามหลักการและข้อกฎหมาย โดยไม่มีเหตุผลทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเมื่อสุนทรพูดมาแบบนั้น ผู้พิพากษาก็กลัวว่าจะถูกทัวร์ลง เขาเลยตัดสินตามข้อเรียกร้องของสุนทร ระหว่างเดินทางกลับบ้าน เมื่อคนขับรถรู้ว่าสุนทรเสียเงินจ้างทนายเป็นเงินนับแสน เขาก็อดนึกถึงเรื่องน่าเศร้าไม่ได้ เพราะเรื่องน่าเศร้านั้นมีสาเหตุจากเงินแค่หลักหมื่น ที่ครอบครัวหนึ่งไม่สามารถชำระหนี้นอกระบบได้ พวกเขาเลยจบชีวิตตัวเองไปพร้อมกันทั้งครอบครัว ซึ่งก็มีเพียงแค่ลูกสาวคนโต ที่ชาวบ้านเข้าไปช่วยชีวิตได้ทัน โดยหลังจากสุนทรได้ฟังเรื่องราวที่น่าเศร้านี้ เขาก็ถามว่ารัฐบาลจัดการเรื่องนี้ยังไง คนขับรถตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่ารัฐบาลแค่ส่งรถดับเพลิงมาประจำการโดยไม่สนใจแก้ปัญหาเงินกู้เลยสักนิดซึ่งการทำงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลก็ทำให้ประชาชนโกรธมากๆแต่พวกเขาก็ทำได้แค่แชร์ข่าวน่าเศร้าที่เกิดขึ้นแล้วก็ลืมมันไปในเวลาไม่นานเพราะปัญหาต่างๆมากมายที่ถูกนำมาเสนอข่าวในทุกๆวันมันทำให้ผู้คนรู้สึกชินชาและสนใจปัญหาแค่ช่วงเวลาสั้นๆการแก้ปัญหามากมายเหล่านี้เลยกลายเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นสำหรับรัฐบาล หลังจากนั้นสุนทรก็ไปร่วมงานเลี้ยงฉลองที่บ้านของประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ในอินเดียซึ่งก็มีชนชั้นนำจากทุกวงการมาร่วมงานหนึ่งในนั้นก็คือน้องชายของมุขมนตรีที่กำลังดีใจเพราะพรรคมีคะแนนนำซึ่งอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาว่าทุกคนที่นี่ล้วนแล้วแต่ทำเพื่อเงินไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงเรียนเอกชนผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ ซี อี โอ บริษัทยักษ์ใหญ่หรือแม้แต่นักการเมืองอย่างตัวเขาเองซึ่งเขาก็พูดออกมาอย่างไม่อายปากว่าการเมืองก็เหมือนกับธุรกิจที่ต้องลงทุนในรูปแบบการซื้อเสียงและได้เงินตอบแทนเป็นภาษีประชาชนแต่นั่นก็เป็นการเปรียบเทียบที่ผิดเพราะความจริงแล้วประชาชนคือเจ้าของธุรกิจซึ่งเป็นคนเลือกและจ้างนักการเมืองให้มาทำงานโดยจ่ายค่าจ้างเป็นภาษีไม่ได้จ้างให้มายักยอกหรือโกงกินซึ่งเมื่อสุนทรออกตัวโต้แย้งเรนดูก็เอาคืนด้วยการดิสเครดิตว่าสุนทรเล่นใหญ่เรื่องการลงคะแนนเลือกตั้งเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองซึ่งนั่นก็เป็นหนึ่งในเล่ห์เหลี่ยมของนักธุรกิจที่ก็ไม่ต่างอะไรจากนักการเมืองดังนั้นหากสุนทรคิดว่านักการเมืองชั่วนั่นก็เท่ากับเขากำลังด่าตัวเองโดยก่อนที่จะกลับเรนดูก็ได้พูดข่มขู่ว่าเขาจะทำให้สุนทรไม่ได้เลือกตั้งด้วยการให้คนอื่นมาลงคะแนนเสียงแทนอีกครั้ง ตัดฉากมาที่มาซีเขากำลังจะได้เป็นมุขมนตรีอีกสมัยเพราะในตอนนี้พรรคของเขากำลังนำโด่งแต่หลังลูกสาวโทรมาแสดงความยินดีเธอก็ได้พูดถึงเรื่องที่สุนทรถูกสวมสิทธิ์พร้อมทั้งออกปากเตือนด้วยความจริงจังว่าอย่าไปยุ่งกับสุนทรเด็ดขาดเพราะผู้ชายคนนี้เป็นคนที่น่ากลัวจนหลายรัฐบาลแบนไม่ให้เข้าประเทศเพราะกลัวว่าสุนทรจะทำให้ทั้งประเทศปั่นป่วน ตัดฉากมาที่สุนทรหลังเขาได้ฟังเรื่องราวน่าเศร้าจากคนขับรถเขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนเป้าหมายจากการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองคนเดียวมาเป็นปกป้องสิทธิ์ของประชาชนทุกคนเพื่อให้คนดีๆได้เข้าสภาไปทำงานโดยหลังจากนั้นสุนทรก็ได้จัดแถลงข่าวอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเชิญชวนให้ชาวบ้านที่ถูกสวมสิทธิ์ออกมาเรียกร้องขอลงคะแนนของตัวเองโดยเขาได้เปรียบคนที่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ว่าคงเป็นพวกที่ยอมให้คนอื่นเอาเมียไปใช้งานซึ่งการใช้คำพูดที่รุนแรงและหยาบคายมันก็ทำให้สุนทรถูกด่าถูกเกลียดแต่ในมุมนึงมันก็ทำให้ผู้คนสนใจแถมยังทำให้พวกผู้ชายทนอยู่เฉยไม่ได้โดยหลังจากนั้นชาวบ้านที่ถูกสวมสิทธิ์เลือกตั้งก็ออกมารวมตัวกันยื่นคำร้องขอลงคะแนนรวมเป็นจำนวนมากกว่า สามแสน คนซึ่งนั่นก็เป็นจำนวนที่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการเลือกตั้งได้เรนดูที่กลัวว่าจะพลิกกลับมาแพ้จึงได้ส่งลูกน้องไปฆ่าสุนทรเพื่อที่จะขู่ให้ชาวบ้านพวกนั้นกลัวแต่ลูกน้องของเรนดูทุกคนก็ถูกจัดการเล่นงานอย่างง่ายดายเพราะถึงแม้สุนทรจะเป็น ซี อี โอ แต่เขาก็ต่อสู้ได้เก่งมากๆ ตัดฉากมาที่คนรักของสุนทรหลังจะช่วยสืบหาคนที่ลงคะแนนแทนเธอก็ได้รู้ว่าคนคนนั้นเป็นนักรับจ้างลงคะแนนเสียงซึ่งเขาก็สวมสิทธิ์ลงคะแนนไปมากกว่าพันคนเพื่อแลกกับเงินค่าจ้างรายชื่อละแค่หกรูปีโดยหลังจากที่สุนทรรู้เรื่องนี้เขาก็รู้สึกเสียดายที่ต้องเสียเงินนับแสนเพื่อทวงคืนคะแนนเสียงจากคนที่รับเงินมาแค่น้อยนิดแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้โกรธเกลียดเพราะเขารู้ดีว่าคนเหล่านี้รับจ้างลงคะแนนแค่เพราะต้องการหาเงินไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อระบอบประชาธิปไตยเหมือนพวกนักการเมืองชั่วที่จ้างให้ทำ ก่อนถึงวันพิจารณาคดีบรรดาผู้สมัครสสที่ชนะเลือกตั้งกลัวว่าจะพลิกกลับมาแพ้หากมีการลงคะแนนใหม่พวกสสเลยพากันมาประท้วงเพื่อเรียกร้องให้พรรคขัดขวางการพิจารณาคดีด้วยการส่งคนไปก่อจราจลที่หน้าศาลซึ่งมุขมนตรีมาสีก็เห็นด้วยกับวิธีนี้แต่ก่อนที่เขาจะออกคำสั่งโคมาก็ได้โทรมาห้ามพ่อเพราะเธอรู้ดีว่าการก่อจราจลใช้ไม่ได้ผลกับคนอย่างสุนทรซึ่งเธอก็แนะนำให้พ่อใช้อำนาจเพื่อรวบรัดการรับรองผลเลือกตั้งแล้วก็รีบเข้าพิธีสาบานตนเพื่อที่จะได้ใช้อำนาจความเป็นมุขมนตรีในการควบคุมผู้พิพากษาของศาลสูงและสั่งให้เลื่อนการพิจารณาคดีออกไปโดยอ้างเหตุผลว่าต้องปิดปรับปรุงอาคารซึ่งมาสีก็รับฟังคำแนะนำของลูกสาวแต่แล้วแผนการสุดฉลาดของเธอก็พังไม่เป็นท่าเพราะสุนทรรู้ว่าอีกฝ่ายอาจใช้วิธีนี้เขาเลยแอบเลื่อนการพิจารณาคดีให้เร็วขึ้นซึ่งสุนทรก็เรียกร้องให้ศาลมีคำสั่งให้จัดการเลือกตั้งใหม่พอถูกค้านว่ามันสิ้นเปลืองงบประมาณสุนทรก็โต้แย้งในทันทีว่าประเทศจะสูญเสียเงินมากกว่าหากปล่อยให้คนโกงบริหารประเทศซึ่งเหตุผลและข้อมูลที่ครบถ้วนก็ทำให้สุนทรชนะคดีและทำให้พิธีสาบานตนถูกยกเลิกกลางคันซึ่งเมื่อโคมารู้เรื่องที่เกิดขึ้นเธอก็โทรมาแนะนำให้พ่อปลุกปั่นให้ผู้สนับสนุนก่อเหตุจราจลเพื่อที่จะได้จัดฉากฆ่าสุนทรก่อนที่เขาจะเดินทางกลับอเมริกา ตัดฉากมาที่แม่ของสุนทรเธอพอจะรู้ว่าในตอนนี้ลูกชายกำลังตกเป็นเป้าหมายของนักการเมืองชั่วเธอเลยขอให้ลูกชายรีบกลับอเมริกาแต่นอกจากเขาจะไม่กลับแล้วเขาก็ยังจะลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆในสังคมซึ่งเขาก็ได้พาครอบครัวไปพบเหยื่อที่ชีวิตพังเพราะรัฐบาลเริ่มจากเด็กสาวที่ทั้งเสียโฉมและเสียพ่อแม่เพราะรัฐบาลไม่จัดการปัญหาเงินกู้เหยื่อรายต่อมาคือชายผู้น่าสงสารในอดีตเขาเป็นที่พึ่งเดียวของครอบครัวแต่ในตอนนี้เขากลับกลายเป็นภาระเพราะถูกชนโดยคนขับรถเมล์ที่ขาดคุณสมบัติแต่รัฐกลับยังจ้างให้มาทำงานซึ่งนอกจากสองคนนี้แล้วก็ยังมีเหยื่อที่น่าสงสารอีกหลายคนที่ได้รับผลกระทบจากการทำงานของรัฐบาล หลังเกิดเหตุจราจลทั่วเมืองสุนทรก็พอจะรู้ว่าเป็นฝีมือของนักการเมืองที่แพ้และพาลเลยหันมาใช้วิธีสกปรกตามที่ถนัดโดยไม่สนใจความทุกข์ร้อนของประชาชนจากนั้นสุนทรเลยมาหาเรนดูถึงที่บ้านแล้วก็ประกาศให้รู้ว่าเขา จะลงสมัครแข่งกับมุขมนตรีมาสิเพื่อสู้กันในสนามการเมืองอันดุเดือดที่ถึงแม้เขาจะไม่มีประสบการณ์มาก่อนแต่เขาก็มั่นใจว่าจะชนะได้อย่างแน่นอนซึ่งเมื่อเรนดูได้ยินแบบนั้นเขาก็โกรธมากๆที่ถูกหยามเขาเลยสั่งให้ลูกน้องฆ่าสุนทรแต่ลูกน้องหลายสิบคนของเรนดูก็ทำอะไรไม่ได้เลยสักนิดซึ่งการเห็นลูกน้องถูกกระทืบต่อหน้าต่อตามันก็ทำให้เรนดูยิ่งรู้สึกโกรธแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะจัดการสุนทรยังไงเขาเลยโทรให้พี่มาช่วยจัดการซึ่งไม่นานหลังจากนั้นมาสีก็โทรมารับคำประกาศเปิดศึกว่าจากนี้จะสู้กันในสนามการเมืองซึ่งสุนทรก็รู้ดีว่ามันคือการเมืองสกปรกที่เต็มไปด้วยการกลั่นแกล้งและการใช้อำนาจในทางที่ผิดเขาเลยต้องใช้ความอัจฉริยะและไหวพริบเข้าสู้โดยหลังจากนั้นเขาก็เตรียมเอกสารทุกอย่างไปรับสมัครเพราะเขารู้ว่าเจ้าหน้าที่กกต.จะปฏิเสธการสมัครรับเลือกตั้งโดยอ้างว่าขาดเอกสารเล็กๆน้อยๆนอกจากนี้เขาก็ยังรู้ว่าเจ้าหน้าที่กกต.จะใช้กลโกงอื่นๆเพื่อกลั่นแกล้งในภายหลังเขาเลยข่มขู่และพูดดักทางไว้ทุกกลโกงเช่นการจงใจเขียนชื่อผู้สมัครผิดเพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการตัดสิทธิ์หากชนะ นอกจากการใช้อำนาจเพื่อกลั่นแกล้งอีกหนึ่งวิธียอดฮิตในเกมการเมืองสกปรกก็คือการพูดใส่ร้ายโดยไม่มีหลักฐานเพราะมันเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายแต่ได้ผลดีกับกลุ่มประชาชนหูเบาซึ่งเรนดูก็ได้พูดกล่าวหาสุนทรว่าลงสมัครรับเลือกตั้งแค่เพื่อสร้างกระแสให้ราคาหุ้นของบริษัทตัวเองเพิ่มมากขึ้นแต่นี่ก็เป็นอีกครั้งที่สุนทรรู้ทันเกมการเมืองสกปรกโดยหลังจากที่เขาสมัครรับเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยเขาก็ลาออกจากบริษัททันทีซึ่งเขาก็รอให้เรนดูออกมาพูดใส่ร้ายแล้วค่อยทำให้หน้าแตกกลางรายการสดด้วยการประกาศว่าเขาลาออกแล้วดังนั้นไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือลงมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาซึ่งหลังจากนั้นเรนดูก็ได้พูดบ่ายเบี่ยงด้วยการสบประมาทว่าต่อให้สุนทรจะทุ่มเทมากแค่ไหนก็ไม่สามารถเอาชนะพรรคการเมืองที่แข็งแกร่งได้แต่จากนั้นสุนทรก็ได้บอกว่าในครั้งหนึ่งมหาตมะคานธีก็เคยโดนสบประมาทแบบนี้เรนดูที่ไม่รู้จะตอบโต้ยังไงเลยขอให้หยุดการออกอากาศโดยอ้างเหตุผลว่าจะไปทำงานเพื่อประชาชนแต่ก่อนที่จะไปเรนดูก็ได้พูดข่มขู่ว่าการที่สุนทรโจมตีพรรครัฐบาลมันทำให้ประชาชนจำนวนมากไม่พอใจโดยเฉพาะคนในพื้นที่ที่เป็นฐานคะแนนของพรรคแต่สุนทรก็ตอบโต้คำขู่นั้นด้วยการไปปราศัยในพื้นที่ของมุขมนตรีเป็นที่แรกซึ่งผู้คนที่นี่ก็ต้อนรับเขาด้วยคำด่าคำดูถูกโดยเฉพาะเรื่องที่เขาเป็นคนรวยที่คงจะไม่เข้าใจความทุกข์ร้อนของชาวบ้านแต่สุนทรก็แก้ไขความคิดผิดๆนั้นด้วยการพูดถึงปัญหาราคามะเขือเทศตกต่ำซึ่งเขาก็พูดด้วยข้อมูลเชิงลึกและชี้ให้เห็นปัญหาที่แท้จริงว่าเกิดจากการทำงานของรัฐบาลที่อุ้มนายทุนผู้ผลิตจนไม่เห็นหัวเกษตรกรซึ่งความรู้ความสามารถที่สุนทรแสดงให้เห็นมันก็ทำให้เขาเริ่มได้รับการยอมรับแต่ผู้คนที่นี่ก็ยังสงสัยในจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาเพราะในขณะที่ผู้คนมากมายไม่สนใจการเลือกตั้งหรือบางคนก็ไปใช้สิทธิ์เพียงเพื่อแลกเงินแต่แล้วทำไมสุนทรถึงให้ความสำคัญกับคะแนนเสียงแค่คะแนนเดียวมากขนาดนั้นทางด้านสุนทรตอบด้วยการเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟัง ว่าพ่อของเขาเป็นชาวประมงฐานะยากจนที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลพ่อและชาวประมงคนอื่นๆเลยไม่สละเวลาทำมาหากินเพื่อไปเลือกตั้งแต่หลังออกทะเลไปได้สักพักพ่อของสุนทรก็คิดขึ้นมาได้ว่าสิทธิ์ในการเลือกตั้งของตัวเองนั้นมีค่าเขาเลยชวนเพื่อนๆกลับขึ้นฝั่งไปเลือกตั้งแต่ในระหว่างทางพวกเขาก็ถูกทหารข้าศึกโจมตีเพราะรัฐบาลล้มเหลวในการเจรจาสันติภาพเป็นเหตุทำให้ชาวประมงหลายคนบาดเจ็บล้มตายหนึ่งในนั้นคือพ่อของสุนทรที่ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งเขาก็รู้ตัวว่าคงไม่รอดเขาเลยขอให้เพื่อนทิ้งเขาลงทะเลเพราะเขาไม่อยากให้ครอบครัวเสียเงินทองอันมีค่าไปกับการทำพิธีศพซึ่งสุนทรก็เจ็บปวดเสียใจกับเรื่องนี้มากๆแต่หลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้เงินที่แลกมาด้วยศพของพ่อไปกับการศึกษาและการขนขวายหาโอกาสโดยหลังจากที่เขาทุ่มเทจนแทบกระอักเลือดเขาก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่ไม่ว่าเขาจะไปอยู่เมืองไหนหรือประเทศอะไรเขาก็จะกลับมาเลือกตั้งทุกครั้งเพียงแต่ในครั้งล่าสุดเขากลับมาในฐานะ ซี อี โอ ระดับโลกผู้คนเลยเพิ่งมาให้ความสนใจโดยหลังจากบอกเล่าเหตุผลให้ฟังสุนทรก็ถามว่ามีใครบ้างที่มาจากเมืองอื่นปรากฏว่าแทบทุกคนยกมือซึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะปัญหาความยากจนและปัญหาคุณภาพชีวิตในต่างเมืองบีบให้ผู้คนมากมายต้องทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดเพื่อเข้ามาต่อสู้และดิ้นรนในเมืองใหญ่เช่นปัญหาความแห้งแล้งปัญหาเงินกู้นอกระบบซึ่งหลายๆคนก็อยากจะกลับบ้านอยากจะไปอยู่กับครอบครัวและอยากจะดูแลพ่อแม่ที่เริ่มแก่เฒ่าพวกเขาเลยได้แต่หวังว่าในสักวันปัญหามากมายเหล่านั้นจะได้รับการแก้ไขแต่ปัญหาคือไม่มีประชาชนคนไหนไปแจ้งปัญหาให้มุขมนตรีรับรู้โดยตรงเพราะพวกเขากลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อนแต่เมื่อสุนทรบอกว่าเขาจะไปแจ้งชาวบ้านทุกคนก็มีความกล้าและพร้อมสู้เคียงข้างโดยหลังจากนั้นสุนทรก็แว้นมอไซค์พาทุกคนไปหามุขมนตรีที่กำลังตั้งเวทีปราศัยหาเสียงซึ่งเขาก็ได้เข้าไปพูดท้าทายว่าเขาจะถอนตัวจากการเลือกตั้งนี้ทันทีหากมาสีกล้าให้คำมั่นสัญญาต่อประชาชนว่าจะแก้ไขปัญหาต่างๆตามที่ประชาชนแจ้งแต่หลังจากมาสีอ่านปัญหามากมายเหล่านั้นเขาก็หัวเราะพร้อมทั้งบอกให้รู้ว่าปัญหาพวกนี้คือสิ่งที่นักการเมืองจงใจสร้างขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์เพื่อใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงและเพื่อกดให้ประชาชนลำบากยากจนเพราะความจนทำให้การซื้อเสียงมีประสิทธิภาพโดยหลังจากชนะเลือกตั้งนักการเมืองก็มักจะสร้างปัญหาพวกนี้เพื่อกอบโกยหาเงินให้มากกว่าที่เสียไปซึ่งปัญหาที่สร้างขึ้นเองมันก็สามารถควบคุมจัดการได้ง่ายหากอยากใช้เป็นนโยบายหาเสียงก็แค่เลี้ยงปัญหาเหล่านั้นเอาไว้หรือหากอยากสร้างผลงานความดีก็แค่ทำเป็นจัดการแก้ไขปัญหาซึ่งกลไกการเมืองสกปรกนี้ก็เป็นกลไกที่แข็งแกร่งและทรงพลังจนไม่สามารถหยุดได้ด้วยคนเพียงคนเดียวแต่คำขู่ของมาซีนอกจากมันจะไม่ทำให้สุนทรกลัวแล้วมันก็ยังทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าจากนี้เขาต้องตั้งพรรคการเมืองจึงจะสามารถหยุดยั้งกลไกการเมืองสกปรกได้ซึ่งเมื่อสุนทรประกาศว่าจะตั้งพรรคมาสีก็ตกใจและสงสัยเรื่องเงินทุนเพราะถึงแม้สุนทรจะเป็น ซี อี โอ ระดับโลกแต่การเมืองมันก็ต้องใช้เงินมหาศาลซึ่งสุนทรก็ได้ไขข้อสงสัยนั้นด้วยการชี้ไปทางประชาชนเพื่อบอกให้รู้ว่าพรรคของเขา จะขับเคลื่อนด้วยแรงสนับสนุนของประชาชนไม่ใช่เงินสกปรกจากเจ้าพ่อในทุนซึ่งเมื่อมาสีได้ยินแบบนั้นเขาก็ทั้งโกรธทั้งกลัวเขาเลยออกคำสั่งให้ตำรวจทุบตีชาวบ้านและส่งลูกน้องฝีมือดีไปรุมฆ่าสุนทรซึ่งในตอนแรกเขาก็สู้ไม่ได้แต่เมื่อเขาเห็นชาวบ้านถูกทุบตีเขาก็ฮึดสู้และจัดการพวกลูกน้องได้สำเร็จส่วนทางด้านชาวบ้านแม้พวกเขาจะถูกทุบตีจนเจ็บหนักแต่ก็ไม่มีใครโทษสุนทรแถมพวกเขายังขอบคุณที่ทำให้ตาสว่างซึ่งพวกเขาก็ภาคภูมิใจมากๆที่ได้ต่อสู้เพื่อความถูกต้องและประชาธิปไตยแต่ถึงแม้ชาวบ้านจะพูดแบบนั้นสุนทรก็ยังเจ็บปวดและโกรธแค้นจากนั้นเขาจึงได้เดินหน้าก่อตั้งพรรคซึ่งเขาก็ไม่ต้องใช้เงินเพื่อสร้างสำนักงานเพราะประชาชนที่สนับสนุนยินดีสละที่พักของตัวเองเพื่อให้พรรคใช้เป็นสำนักงานชั่วคราว ในส่วนของการคัดเลือกผู้สมัครสุนทรไม่สนใจเจ้าพ่อบ้านใหญ่ไม่สนใจคนที่เจนจัดสนามการเมืองผู้สมัครที่เขาต้องการคือคนที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนได้อย่างแท้จริงเขาจึงได้เชิญชวนผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียให้ประชาชนในแต่ละเขตเสนอชื่อตัวแทนไว้เบื้องต้นเขตละสามคนซึ่งสุนทรก็จะคัดเอาหนึ่งในสามคนนั้นมาเป็นตัวแทนผู้สมัครของพรรคโดยไม่สนวรรณะหรือฐานะของผู้สมัครคนคนนั้นอาจเป็นครูอาจารย์อาจเป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่หรืออาจเป็นชาวบ้านจนๆก็ได้ซึ่งการคัดเลือกผู้สมัครที่ยึดโยงกับประชาชนก็ทำให้พรรคได้ผู้สมัครที่ดีและมีความต้องการที่จะทำงานอย่างแท้จริงแถมยังเป็นผู้สมัครที่มีความหลากหลายสามารถเป็นตัวแทนในแต่ละสาขาอาชีพและมีความเข้าใจผู้คนในทุกช่วงอายุตั้งแต่ Gen Z ไปจนถึง Baby Boomer ซึ่งการทำงานการเมืองแบบใหม่ของสุนทรก็ทำให้คะแนนความนิยมของเขาพุ่งสูงเพราะประชาชนรับรู้ได้ถึงความจริงใจและเชื่อมั่นว่าการเมืองแบบใหม่นี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ในวันหนึ่งมีคนเอาหลักฐานสำคัญมามอบให้สุนทรมันเป็นหลักฐานเอาผิดมุขมนตรีมาซีที่นักเคลื่อนไหวรวบรวมไว้ก่อนหายตัวไปซึ่งสุนทรก็จะเปิดเผยมันในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งแต่หลังโคมารู้เรื่องนี้เธอก็ตัดสินใจเดินทางกลับอินเดียมาช่วยพ่อโดยเริ่มจากแถลงข่าวโจมตีเรื่องที่สุนทรกระทืบลูกน้องของเรนดูเพื่อทำให้เขามีภาพลักษณ์ที่ไม่น่ารักนอกจากนี้มาสีก็ยังสร้างวาทกรรมและใส่ร้ายว่าสุนทรเป็นนักธุรกิจชั่วร้ายที่รับงานจากบริษัทยักษ์ใหญ่ให้มาโค่นล้มรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์ซึ่งการใส่ร้ายในครั้งนี้ก็ต่างจากครั้งก่อนเพราะมาสิบอกว่าเขามีหลักฐานชัดเจนและเขาจะเปิดเผยมันในวันพรุ่งนี้แต่ก่อนจะถึงเวลานั้นโคมาก็จัดฉากให้ตัวเองประสบอุบัติเหตุและจงใจทำให้กล้องวงจรปิดเห็นว่ามีคนเข้ามาเอากระเป๋าเอกสารไปเพื่อที่จะทำให้ผู้คนในสังคมเข้าใจว่าสุนทรส่งคนมาลอบสังหารเพื่อที่จะชิงเอกสารหลักฐานไปทำลายซึ่งแผนการสุดฉลาดนี้ของโคมาก็ทำให้การกล่าวหามีความน่าเชื่อถือได้โดยไม่ต้องมีหลักฐานจริงๆเพราะสามารถอ้างได้ในภายหลังว่าหลักฐานที่มีถูกชิงไปแล้วส่วนการจัดฉากชิงหลักฐานแม้มันจะเสี่ยงชีวิตไปบ้างแต่มันก็เพิ่มความน่าเชื่อถือได้เป็นอย่างดีและนอกจากนี้โคมาก็ยังแสร้งทำเป็นเจ็บหนักเพื่อเรียกคะแนนความสงสารเห็นใจ ซึ่งนั่นก็ทำให้คะแนนความนิยมของมาสิเพิ่มขึ้น สวนทางกับคะแนนความนิยมของสุนทร โดยหลังจากพลิกกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ โคมาก็ดำเนินการตามแผนขั้นต่อไป ซึ่งก็คือการลงมือฆ่าพ่อตัวเอง เพื่อกดดันให้สุนทรไม่กล้าเปิดโปงความผิด เพราะหากเขาทำแบบนั้น เขาก็จะถูกประณามว่าไม่ให้เกียรติคนตาย และนอกจากนี้ ข่าวการตายอย่างมีเงื่อนงำของมาซีก็ยังทำให้ความนิยมของสุนทรลดน้อยลงไปอีก เพราะผู้คนมากมายคิดว่าเขาเป็นคนสั่งฆ่า เพื่อแก้แค้นที่ถูกเปิดโปงก่อนหน้านี้ เมื่อใกล้ถึงวันเลือกตั้ง แม้คะแนนความนิยมของสุนทรจะลดลงจนเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่การที่เขายังนิ่งเงียบไม่เคลื่อนไหว มันก็ทำให้โคมารู้สึกไม่วางใจ เธอเลยข่มขู่ให้สุนทรถอนตัว โดยบอกว่าหลังเธอชนะการเลือกตั้ง เธอจะใช้อำนาจเล่นงานผู้สมัครในพรรคของสุนทร โดยการยัดคดีในข้อหาต่างๆ หรือไม่ก็อาจจะจัดฉากฆ่าให้ตาย แต่ไม่ว่าโคมาจะข่มขู่ยังไง สุนทรก็ยังปฏิเสธที่จะถอนตัว เพราะเขามั่นใจว่าจะชนะแน่นอน ในวันลงคะแนนอยู่ๆนักเคลื่อนไหวที่หายตัวไป ก็ได้โพสต์ข้อความใน ทวิตเตอร์ บอกว่าเขามีหลักฐานเอาผิดสุนทร แต่เขายังไม่สามารถเปิดโปงได้ในตอนนี้ เพราะโคมาอยากชนะการเลือกตั้งอย่างสมศักดิ์ศรี เธอเลยขอร้องให้เขาเก็บหลักฐานเอาไว้ก่อน ตัดฉากมาที่สุนทร เขาดูไม่เป็นเดือดเป็นร้อนอะไร เพราะความจริงแล้ว เขาคือคนที่โพสต์ข้อความพวกนั้น ซึ่งสาเหตุที่เขาโพสต์ใส่ร้ายตัวเอง แถมยังยกย่องชมเชยโคมา ก็เป็นเพราะเขามีแผนการบางอย่าง โดยหลังจากนั้น เขาก็ได้โพสต์บอกตำแหน่ง ซึ่งเมื่อตำรวจตามไปตรวจสอบ ก็พบเงินจำนวนมหาศาล และพบศพของนักเคลื่อนไหว ซึ่งสภาพศพก็เห็นได้ชัด ว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบวัน ดังนั้นเรื่องที่ผู้ตายไปพบโคมา จึงเป็นเรื่องโกหกที่ทำให้เธอตกที่นั่งลำบาก เพราะก่อนหน้านี้เธอได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอพูดคุยกับนักเคลื่อนไหวจริงตามในโพสต์ ซึ่งความจริงแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามแผนสุดอัจฉริยะของสุนทร ที่จงใจให้โคมาเอออไปตามข่าวลวง โดยเอาเรื่องที่ตัวเธอเองได้ผลประโยชน์มาล่อ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน สุนทรก็ไลฟ์สดผ่านบัญชีของนักเคลื่อนไหว เพื่อเปิดโปงแผนชั่วของโคมา ทั้งเรื่องที่เธออยู่เบื้องหลังการตายของนักเคลื่อนไหว และเรื่องที่เธอเป็นคนฆ่าพ่อตัวเอง โดยมีพยานที่น่าเชื่อถือคือแม่ของเธอ แต่ทันทีที่โคมารู้เรื่องนี้ เธอก็สั่งให้ลูกน้องไปฆ่าปิดปากแม่ตัวเอง สุนทรเลยต้องเข้าสู้เพื่อปกป้องแม่ของโคมา และหลังจากนั้นเขาก็ให้เธอบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นผ่านไลฟ์สด ซึ่งความจริงที่น่าตกใจนี้ก็ทำให้คนมากมายที่ไม่สนใจการเลือกตั้ง เปลี่ยนใจมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง เพราะพวกเขาได้เรียนรู้แล้วว่าหากยังคงนิ่งเฉยเหมือนเดิมต่อไป พวกเขาอาจได้คนชั่วช้าอย่างโคมามาเป็นผู้นำ หลังจากนั้นโคมาก็ถูกจับตัวไปดำเนินคดี ส่วนผลการเลือกตั้งพรรคของสุนทรชนะแบบแลนสไลด์ แต่ในวันพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง สุนทรกลับสละสิทธิ์ที่จะเป็นมุขมนตรี โดยเขาได้บอกเหตุผลว่ารัฐบาลที่มีเสียงในสภามากเกินไป ถือเป็นภัยอันตรายต่อประชาธิปไตยที่แท้จริง เพราะนั่นจะทำให้ฝ่ายค้านอ่อนแอ จนไร้ประสิทธิภาพในการตรวจสอบรัฐบาล ด้วยเหตุนี้ สุนทรเลยจะสละสิทธิ์การเป็นมุขมนตรี เพื่อไปทำงานตรวจสอบอย่างเข้มข้นในฐานะฝ่ายค้าน นักการเมืองคือลูกจ้างของประชาชนที่ต้องทำงานรับใช้ประชาชน โดยมีค่าจ้างคือภาษีจากประชาชน ในหนังเรื่องนี้ข้อไหนไม่ใช่วีรกรรมของ พี เค หนึ่ง ขอเคมพระเจ้า สอง แจ้งจับพระเจ้า สาม วิ่งไล่พระเจ้า ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทุกวันศุกร์เสาร์หกโมงตรง สวัสดีค่ะ